เกมทายคำถามความรู้รอบตัว ประเทศใดมีประชากรมากที่สุดในโลก เฉลยประเทศจีน แม่น้ำเจ้าพระยาไหลออกสู่ทะเลที่จังหวัดใด เฉลยสมุทรปราการ แม่น้ำเจ้าพระยาไหลออกสู่อ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรปราการ ดาวเคราะห์ดวงใดอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด เฉลย ดาวพุธ สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือ เฉลย ปลาวาฬสีน้ำเงิน เป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่กว่าช้างหลายเท่า เมืองหลวงของประเทศลาวคือ เวียงจันทน์ กีฬาประจำชาติไทยคือ เฉลย มวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก วันแม่แห่งชาติของไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่ เฉลย วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี พืชใดคือธัญพืช ข้าวเป็นธัญพืช ส่วนผลไม้อย่างกล้วย มะม่วง ทุเรียนไม่ใช่ สัตว์ชนิดใดวางไข่ เต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานวางไข่ต่างจากค้างคาวและวาฬที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของโลกคือใคร กาลิเลโอ กาลิเลอี ได้รับสมญาบิดาแห่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เป็นอย่างไรบ้างตอบถูกกี่ข้อ อย่าลืมพิมพ์เมนต์มาบอกกันนะคะ